หมดเลยเอาให้หมดเลย
เกลืออมอุ้ยมันหวานไม่เป็นไร
มันได้หวานมันเค็มแบบ
ทั้งแบรนด์ทั้งยา ทั้งซีอิ๊วขาวทั้งเนี่ยซอสปรุง
ไม่เอา
ไม่ได้
รส
โอ้ย
ไม่ไหวไม่ได้บอส
เอาจริงเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนคนในออฟฟิศของเราเล่นเกมอีกแล้ว โดยเกมของเราคือไพ่ต้องคำสาป เราจะแจกไพ่ให้กับคนในออฟฟิศของเราคนละสองใบนะคะ โดยรอบแรกจะให้คนที่มีแต้มน้อยสุดนะคะ เป็นคนที่จะเลือกว่าจะให้ลำดับที่เท่าไหร่ เป็นคนที่ต้องถูกทำโทษนะคะ โดยบทลงโทษของเราในวันนี้บอกเลยว่าแซ่บมาก ไปเริ่มเล่นเกมกันได้เลยค่ะ ไป
รอบนี้เอาน้อยสุด
น้อยสุด ทุกคน
น้อยสุดนะ
น้อยสุดนะคะ
แลกได้
แลกได้
แลกได้ค่ะ
เราไม่อยากแลกเราเราเราไม่อยากแลกได้ปะ
ถ้าเราไม่อยากแลกก็ได้
ได้
ใช่
ได้
อุ๊ยจะบอกว่ารอบแรกนี่ดีนะ รอบแรกไม่ได้โดนนะ เข้าใจไหมเออ
ฉันแอบเห็นไพ่
ของใครอ่ะ
แกแรกเหรอ
อ่าเดี๋ยวพี่ยอมแลกก็ได้อ่ะ
แลกกันสองคนค่ะ
แลกกับจอย
จอยแลกไหม
รอบนี้มันแลกได้เหรอเออจะได้เป็นเกมเออ
เอารอบนี้ดีไม่โดนอะไรออฟฟิ ศเออเออ
รอบนี้ได้เลือกรอบนี้ได้เลือก
เอ อ
โอ้ยพูดกันวุ่นวายมากตอนนี้ไม่ปล่อยคิวใครกันเลย
เป็น
งั้นเปิดทีละคนเลยเปิดทีละคนเริ่ม
เปิดทีละคน กล้องดูเอาชูให้กล้องดูค่ะ
กล้องดู
กล้องกล้อง เอ
เอ
เออไม่แลก
อ
อ
แปดครับ
แปด
แปด
แป
เอ้ย
ดเอ้
เอาแล้ว
ย
มีคนโดน
เจ็ดค่ะ
อ้า
สองเหรอ
สอง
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 เกม
สิบค่ะ
เราก็ได้แล้วนะคะคนแรกไปเลือกเลย ไปเลือกเลยนะคะ
เดี๋ยวจะเลือกของลงโทษ
โอเค
โอ้โห
มาแล้วนะคะ
ครึ่งช็อตก็หมดขวดแล้วนะ
เทเทอยู่หน้ากล้อง
พอแล้วพอแล้ว
ว้าใครเชื่อเลย
ไลฟ์ไปเดี๋ยวให้กำหนด
เดี๋ยวให้กำหนดว่าจะให้คนลำดับที่เท่าไหร่
ลองน้อย
ลองน้อยดิลองน้อยอ่ะ
ลองน้อยสุด
อ่าโอเค
ลองน้อยสุดใช่ไหม
ไม่สบายแล้ว
ลองน้อยสุด
เฮ้ย
แลกไหม
มีแต่คนเหลี่ยมอ่ะ
ยังไงยังไงเปิดเลยไหม
โคตรเซียน
ทำตำหนิวะเนี่ย
ไม่มีใครแล้วก็เปิดครับ
มีใครได้ของพี่ไหม
เปิดค่ะ
กูน้อยสุดอยู่แล้ว
เอามาเริ่ม เปิดเลยไม่มีใครแล้วเปิด
เปิดก่อนนะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่ บอดเลย
บอด
ปีสิบเก้าครับ
อุ้ย
โอ้ย
แล้ว
สิบเจ็ดครับ
อุ้ย
อ่า อ่าอันนี้
สิบแปด
อุ้ย
อุ้ย
ใช่ไหม
สี่
เจอ
อันนี้
สี่
อ่า
สิบค่ะ
อุ้ย
นี่สองคนสองคนมา มาหยิบคนละใบ หยิบเลยคนละใบ ใบเดียวเท่านั้น
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนอันนี้เอามากสุดหรือน้อยสุด
ก็ต้องน้อยเอ้ย
น้อยสุดไง
น้อยสุด เอาเลยน้อยสุด อ่ะ
อะไรอ่ะ
เก่งมาก
เราหอมไหมหอม
หอม
เออมันไม่อ้วกหรอกกูจะมูกไว้
อุ้ยเหี้ย ขนลุกเลยขนลุกเลย
นะคะรอบนี้นะคะ
เก็บขยะ
อาจจะได้กินเองก็ได้นะคะ
เก็บขยะ
รอบนี้อาจจะชุ่มคอหน่อย
โอ้ฟองฟดเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
แดกเองสรุปลองที่ มากที่สุดค่ะ
มา
อ่ะเปิดเปิดค่ะเริ่มจาก
เปิด เริ่ม เริ่มจากฝั่งไหนเอาฝั่งนู้น
สิบค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
บอดค่ะ
โอ้โห
สิบห้า
เออ
เจอคนแล้วแหละ บอส สิบเจ็ด สามครับ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย อะไร
เก้าครับ
กูจะแลกอยู่แล้ว
สวรรค์น่ะเห็นไหมไม่ได้แย่กินง่ายจะตายเนี่ยแต่อีตัวเนี้ยมันยังไม่ได้กินเลยอ่ะจะอ้วกแล้วอ่ะ
ไข่
เอว
ไข่
ผ่านไปแล้วครับสำหรับรอบที่สองมารอบที่สาม
เจอกู
แก้วใหญ่ด้วย
ว้ายคุณแม่ใจเย็นไม่ใช่ยา
สูงสุดไปเลย
อ่ะแลกไหม
มาใครแรก
มีใครแลกไหมคะ
ใครเยอะกว่าสิบห้า
แม่แลกไปเลยเออเพื่อผู้ชายเราทำได้เสมอ
อ่า อ่า
แกง
มา มา
เต็มกำลัง
มาเปิดเลย
เปิดเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่ง
สาม
สิบสามสิบสาม
สามสองมา
สิบครับ
สิบไปก่อนมา
แปดค่ะ
มา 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 เจ็ดค่ะ มา
ยี่สิบ
ถือสิบถือสิบ
แม่เห็นไหมบอกแล้ว อีตัวลายเนี่ย รอบนี้อร่อยจริงกินหวานมาก
คิดก่อน เออ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
พอแล้วน้ำน้ำน้ำ
มีใครมีหมูไหม
ลอยคำ
อยู่แม่ใจดีมากเลยอ่ะเจ้าแล้วประเด็น เออเนี่ยอร่อยอร่อยเอาไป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 อีก สุขภาพดีเอาอีก
เอาแล้วแต่แล้วแต่
ไม่เห็นกินผักว่ะนะ
โอ้
กลัวควัน
คนที่น้อยที่สุด
ถ้า ถ้าใคร
คนที่น้อยที่สุดไปเลย มา
อันนี้คืออะไรนะ
น้อยสุด
ว้าย
ว้า แย่ยังเลย สิบขึ้นนะสิบขึ้น
สิบนี่ถือว่าน้อยนะความจริงอะ
อืม
แรกปะล่ะ
แมวปียี่สิบขึ้น
มันมียี่สิบ
มันก็ไปเรื่อยอ่ะไอ้เหี้ย
เอาไงเอาวินมามาได้กันมา
เออเออเออ
จริงเปล่า
เออ
เออเอาดิ
เอ้ยจอย
พี่ก้าวแรกเปล่า
ไม่ไม่ไม่
จอย
โมจิแรกเปล่า
มึงแรกเหมือนมึงโดนแย่กว่าเดิมอ่ะตอนเนี้ย
เฉลยเลย
จะเลยเลยเหรอ
เอาเลยวินก่อนเลย
หกหก
สิบเอ็ดครับ
ไป
สิบเจ็ด
หกค่ะสี่เหรอ
สี่
สี่
สิบสามค่ะ
เจอ
อะไรอ่ะ
ลืมเลยหล่อดิ
กูถือเมื่อกี้ก็รอดแล้วอยู่นิ่งๆอ่ะ
ถือนิ่งเลย
โอ้ยมันอร่อย
ว่าแล้วมันสุขภาพดี
ได้เวลาแก้แค้นแล้ว
เลือกกัน
มาเลย
โอ้โห
โอ้ยไปไป
เรื่องอะไรนะ
โลกตายโลกตายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลองน้อยสุด แลกมาหา อยากแลกกันเลยค่ะ
ไม่แรก
อยากกินน้ำปลาแล้วห้าอีกหวานโหล ลองน้อยสุดใช่ป่ะกูเริ่มกลัวแล้วอ่ะเพื่อน ถ้ามีคนบอกเดี๋ยวนี้กูเดือดร้อนแล้ว
ไม่แลกไม่แลกใช่ไหมไม่แลกใช่ไหมเปิดไหม
อะไร
ไม่แลกเปิดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาลูก
โอ้
สตาร์กันมาแล้ว มาใจไปเลย
ไม่มันต้องมีคนบอดก่อนตอนนี้มันต้องมีคนบอดถ้าบอดออกปั๊บได้บอดเลย
เอาจะแลกผมปะล่ะแลกกับพี่ปะล่ะได้หมดยังไงก็ได้
ไม่แลกเอาไม่แลกหยุดนะ
อ่ะงั้นหยุดนะ
นะเปิด
เปิด
เปิดก่อน
ก่อน
สามครับ เจ็ด
เจ็ด
เก้า
สี่ครับ
สามค่ะ
มึง มึง
เฮ้ย
ไม่ใช่กูยังไม่เปิด
มึงดีใจอะไร
กูได้สองค่ะ
โอ้โห
ไม่ เอาอะไร เอาเยอะ
สองแก้วค่ะเอาแก้วใหม่แก้วหนึ่งเพื่อความเสมอภาคไม่ต้องปล่อยโชค
น้อยสุด
น้อยสุด อ่ะคนละใบหยิบไปหนึ่งสองสาม
เป็นไงล่ะ
เรียบร้อยค่ะสองรอบ
อยู่ระยะเมื่อกี้กูยังได้กลิ่นเลย
โอ้ เอาคนที่มาล้างที่หน่อย
แก โอ้โห
นี่
ล้างคอล้างคอ
ไม่ใช่เรียกเบาๆเบาๆเบา
อยากทานน้ำขาว เวง
เองนะ
เออ
คนที่เท่าไหร่นะคุณพี่ยังไม่กินเลยอ่ะ อะไร
น้อยสุดเลยน้อยสุด
มึงไม่ต้องเหลี่ยมเลยเดี๋ยวมึงก็โดนอีก
น้อยสุดนะ
บอกเลยใครน้อยกว่าห้าตอนเนี้ยคนแรก แรกพูดก็ได้
คนนี้เหลี่ยม คนนี้เหลี่ยม
อ่ะอันนี้ไม่มีบอร์ดอันนี้ไม่มีบอร์ด
อ่า
ประมาณหนึ่งหนึ่ง
ไม่เอานะ
ไม่บอดอ่ะสามหนึ่งได้เขาเปิดเปิดเลยก็ได้
เอามาเปิดเลย
มีใครแรกเปล่า
เอาไม่ได้จริงอ่ะ
ไม่แรกไม่แรก
เปิดก่อนเลย
สิบสองค่ะ
ไป แปดค่ะ
ห้า
เจ็ด
เจ็ด
อ่า
สี่
อ้าว
ถูกไหมเหรอคนละใบ
เลย เอาเยอะเอาเยอะเยอะสุด
เยอะ
งงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีไม่มี แม่มึง ตามสภาพ
หนึ่งนี่ไง เออมันมัน
บัวลอยอะไรเงี้ยอืม
ประมาณ
อร่อย
ได้อยู่
มาแล้วค่ะมาแล้วสมกับการรอคอยรอยคอ
บ้า เป็นอะไรยังไม่ได้กินสักอันเลยอ้วก
โอ้ย
เดี๋ยวกินเสร็จเราขอคุกข้าวนะพี่ มากหรือน้อยเนี่ยบอกเลย
น้อยสุด
โอ้โห
น้อยสุด
ปล่อยวางบอกเลย เอาดิ
เอาหรือเปล่า
เอามาดูดูกันคนละใบแล้วล่ะ
เออแลกคนละใบไปล่ะ แลกคนละใบแบบ
ไม่มีใบให้ดูอ่ะ ใบนี้ก็บอก
หรือเราจะแลกคนละใบเปล่า
เออแลกคนละใบ
เออเราแลกคนละใบหรือเปล่า
คนละใบหลายๆคนไหมล่ะ
เออคนละใบหลายๆคนปะล่ะ
คนละใบมาสับมาอ่ะเปลี่ยนก็ได้
ก่อน
เอกข้างล่างของใครวะ
ไม่
ต้องไม่ต้องจับแล้วเห็น
เอาไม่คนแรกอ่ะ
เปลี่ยนเยอะเหลือเกิน
ว้า มันมีคนโดน
มันมีคนโดน
มีคนโดน
อ่ะใครเปิดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอ
เอาเลย
หมายความว่ายังไง
ไม่แรกขอไม่แรกกันเลยเลิกแรกค่ะเปิดค่ะ
เอาแล้วแต่นะ
สิบสามค่ะ
เก้าค่ะ
มีคนโดน
สี่
ห้า
หกเลย
สิบครับ
ว้าย
สิบสิบ
ไปกู
ไม่โดน
มีข้าวสวยแล้วร้อน
ถ้าไม่แลกนี่กินเองนะเนี่ย
โอ๊ย วินทำไมวินมึงกับกูนะ เราไปก็แลกกันอยู่สองคนนะ
เอาเลยแม่หวานหวาน
กระป๋องเอง
ระวังมันแยกชั้นนะพี่
อุ้ยปกติก็ไม่ได้กินปลากระป๋องอ่ะ
อร่อยพี่เหมือนน้ำกะทิเมื่อกี้เหมือนดอยคำอ่ะ
สาม สอง
หมดแก้ว
หนึ่ง จะเป็นรสชาติอ่ะน้ำมะเขือเทศมันจะเปรี้ยวๆอันนี้อย่างเดียว
จินตนาการเยอะ
อ่ะร้อยหนึ่งป่ะ
จริงเปล่า
เออ
เฮ้ยคนร้อนตาย
ร้อยหนึ่ง
ไม่แม่
เฮ้ยมันได้เงินอ่ะ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
ไปอร่อยอร่อย ขนมปังในบ้านนะ เนี่ยวันนี้ใครฉี่ลืมกดนะ มดมาเลย
เอาลองสูงสุด
ที่สอง
ลองหนึ่ง
ใครมากกว่าสิบอะบอกเลย
คนละใบป่ะ
มึงร้อนอีกแล้ว
มาแลกกันไหม
อะไร
อ่ะไม่มีคนแรกเอาเปิดเลย
อ่ะสูงสุดเปิดก่อน
เจ็ดครับ
กูว่าอยู่เนี่ย
หกครับ
สิบสามเอ้ย
เก้า
ชิบหายแล้ว
ไม่ได้
ไม่งั้นบอกก่อน
ตอนนี้เป็นฉัน
บอกสิบหก
อีบ้า
เก้ากูเก้าเฉย
สิบ
เอ้ยดีหน่อยอันนี้น้ำผึ้ง
เออ
เออ
น้ำผึ้งโอเคดีแต่มันไม่ดีตรงที่ฝาเขียวดู
แต่แยกชั้นนะมันแยกชั้นนะ
ด้วยนี่แหละ
น้ำผึ้งพันปี
เออเนี่ย
ทีเดียวเกมเร็ว
เร็วเร็วแยกชั้นย้ายหมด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 
เลย
ย้ายหมดย้ายหมด
เอาหมดเลยเก็บเลี้ยงคนนี้เยอะเอาไว้ตัด
โอ้ยเจียวไข่เลยอ่ะ
อะไร
มันไม่หมด
ย้ายหมดย้ายหมดกติกากติกาไม่น้อง
มึงอย่าบิ้ว
โอ้ไม่บิ้วเลยจับมัน
ไม่มีเอาให้หมดให้หมดอย่าเวอร์อย่าเวอร์เร็ว
อ๋อหวานคอแบบหวานเค็มอ่ะ
ให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เริ่มอมอุ้ยมันหวานไม่เป็นไร
มันได้หวานมันเค็มแบบ
ทั้งแบรนด์ทั้งยา ทั้งซีอิ๊วขาวทั้งเนี่ยซอสปรุงรส
โอ้ย
ไม่ไหวไม่ได้บอส
เอาจริงนะ เบรกรายการเบรกรายการค่ะตอนนี้เบรกก่อนเบรกก่อนตอนนี้
แต่แล้วมันหมดอายุสองห้าห้าศูนย์แล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเย็น
เราจะจะตัด
ไม่นึกว่าน้ำน้ำผึ้งจะอร่อยไงเป็นไงล่ะ ขอล้างคอด้วยน้ำไฟเบอร์ธรรมเทอร์
อันนี้ไม่คนชอบ
อยากกินเลยเว้ย
คนที่สี่
ๆจากมา
ไหนอ่ะ อ่ะเปิดเลยสูงสุดเปิด
เปิดค่ะสูงสุดเปิดบรม
เปิดก่อนเลย
ไม่เอา
นี่
อะไร
สี่
สี่
มันกินอย่างเงี้ย
บอส
พี่ก้าวเลย
เจ็ด
ฮะ
เก้า
สาม
หกหก ไม่พี่รอดดิพี่
เออรอดเออโดน
ไม่แต่นี่ล้างคอ
เออล้างคอ
ล้างคอหวานหวานอร่อย
ชิมแบบลูกหนู
เอามามาข้างหน้าหน่อยมาข้างหน้าหน่อย
อร่อย
หมดแก้วไปเลยหมดแก้วไปเลย
จัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมวันนี้ก็สนุกสนานมากกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะจากทุกท่านไปทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรยังไงนะคะ ฝากไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อันนี้คือผสมทุกอย่างเหรอ
เออหยิบมาหยิบมา
มี
มีคนเสีย หนึ่งพัน บาทแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่
เออโอ้โห
โอ้โหไม่ได้
อ่าเมนูสุดพิเศษ
ไม่อยากเลย
ลองกันนะ โอเคอย่ารูใหญ่ด้วย พอแล้วค่ะ
เป็นจริงนะคุณอุ้ย
เออ
ต้องเป็นคนที่หนึ่งเท่านั้น
เออ
สุดเออ
เปลี่ยนคนละใบอะไรอย่างเงี้ยลงกองกลางอ่ะ
เอามา
ได้
อ่า
ลงกลางใบหนึ่งเนี่ยไอ้วงเนี้ยน้อยทุกใบเชื่อพี่
สูงสุดเว้ยสูงสุดใครจะอยากสูง
เอาเหรอสูงสุดเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้กินไม่ได้
แล้วสูงสุดใครจะอยากสูง
เออ
สูงละมันสูงสุด
มา
ในเนี้ยมีแต่ใบสูง
แลกอีกเปล่า
ไม่เอา
จะบอกให้
น้อยกว่าเดิมสามแต้ม
อ่ะแรกแรกอีกไหมล่ะ
ไม่แลก
แลกอีกเปล่าแลกอีกเปล่าคนละใบเปล่า
เอาปะล่ะ
คนละใบอีกแล้ว
คนละใบ
คนละใบสองไง
คนละใบเปล่า
เอาไงจบแล้วใช่ไหม
เอาไงยังไง
อาจจะไม่มากสุดก็ได้
เอาอีกไหมเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยไหม
มา
เอาไปเลย
ใครจะได้อีกเปล่าอีกใบเปล่าอีกใบเปล่า
ความเหลี่ยม
เอาอีกใบก็ได้คืนสิ
เปิดเลยดีกว่าเปิดเลยดีกว่าเปิดเลยเปิดเลย
ใจมาเจ็ด
สิบหกครับ
สิบ
สิบ
อ่านี่
คนละใบ
<laughs>
อ่าคนละใบก่อน
แปด
สิบเจ็ดสิบหก
เอากูรอดอ่ะ
อ่ะสูตรที่คิดค้นเอง
คาราเมลมัคคิอาโต้
ได้ปะได้ปะ
เยอะ
อุ้ยโอเค
ไม่มึงกินเขาเหรอ
มันหวานมันมันกะทิอ่า
เออค่ะไม่แต่เราดูดกินทีละน้อยนะงงไหมมันอร่อยอ่ะ
ของอร่อยมันต้องกินทีละ
โอเคเลยค่ะเออ
นะมันเธอสดหมดเลย
วันนี้ค่ะผมให้เขาค่ะ